ประดังด้วยน้ำท่วมจนจรดฟ้า อย่าละทิ้งสายตาจากฉัน โลกร้อนแล้วเกิดหนาวเย็นจนฉับพลัน แต่ใจฉันยังมีเธอ
หากวันพรุ่งนี้โลกไม่แตก แต่ใจของฉัน อาจคงต้องแลกหากไม่มีเธอ อยู่ด้วยตรงนี้อะไรจะสำคัญเท่า วันนี้มีกันและกัน
จะเป็นตายจะร้ายสักแค่ไหน จะไม่กลัวถ้าหากว่าฉันมีเธอ
แผ่นดินจะไหว ฉันไม่ไปไหน พายุพัดพาจนวอดวายดาวหางพุ่งมาชนจนเราต้องตายแต่หัวใจยังผูกพัน ประดังด้วยน้ำท่วมจนจรดฟ้า อย่าละทิ้งสายตาจากฉัน
หลังจากอัลบั้มออกมาเนี่ยเสียงตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็อีฟรู้สึกว่า คือกลุ่มคนฟังเนี่ยค่ะเพลงสไตล์ของที่อีฟร้องเนี่ยนะคะก็ที่พี่บันร่วมทำอัลบั้มนี้จ้าจะเป็นเพลงที่
ครับ ครับ ครับ
คือถ้ากลุ่มไหนที่ชอบคือเขาก็จะชอบไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเกลียดล่ะครับ
คือคิดว่าคง
ซึ่งยังไม่มีซึ่งยัง
ไม่มีนะคนเกลียด
ไม่มีอ่ะคิด
ไม่มี
ไม่น่าจะมีฮะ
ว่าแต่ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นจ๋าๆที่ฟังเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาซึ่
ไม่ถูกใจใช่ใช่
งอีฟก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเกิด ไม่รู้นะในมุมอีฟว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบก็โอเคอยากให้เขาฟังถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังดีกว่าอะไรเงี้ยจะได้แบบถูกใจ
ครับ ครับ ครับครับจากแม่สาวซินเดอเรลล่านะคลี่คลายมาเป็นอุบอิบนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นอุบอิบฮิปฮอปนะเป็นไปได้ไหมครับในอนาคตจะฮิปฮอปบ้างฮะ
<laughs> ไม่อะ
ไม่เยอะ
<laughs> ไม่ไม่
คงไม่ใช่ตัวตนเนาะ
ไม่ใช่ตัวตนนะครับเพราะว่าเรามากับสายนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพลงร้อง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ สบายสบาย
แบบพวก standard พวก
อาจจะ
ใช่ใช่
แจ๊สพวกอะไรเนี่ย
เป็นแจ๊สน่าจะไปทาง
แจ๊ส
ครับครับ
นั้นมากกว่า ครับ
ได้ออกทัวร์กันบ้างหรือยังเอ่ย
ก็มีไป
มีบ้าง
ก็มีนิดหน่อยมาฮะ
มีไปบ้างค่ะ
ครับครับในส่วนของคุณบันเนี่ยผมทราบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขยันและมีงานออกมา
ครับก็ไม่มีจะกินก็ต้องขยัน
ครับค่อนข้างจะแบบว่าโดยเฉลี่ยแล้วปีละ3อัลบั้มได้ไหม
ก็ในนามค่ายอะครับเพราะว่า
ในนามของค่ายใบชากรุ๊ป
ถ้าเปรียบเทียบว่าค่ายหนึ่งผลิตงานออกมาก็ยังไม่เยอะ
ครับ
เพียงแต่ว่าผมทำงานคนเดียว
อยู่คนเดียว
ก็เลยดูเหมือนเราขยันมากอะไรอย่างเงี้ย
ต้องการรับสมัครลูกน้องไหม
รับสมัครอยู่ <laughs> จ้างไม่ไหว
<laughs> สมัครนักแต่งเพลงคนใส่คำร้องคนเรียบเรียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้เลยฮะเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
อ๋อ <laughs> ก็คือทำงานออกมาอยู่พอสมควรนะครับ
ครับก็เรื่อยๆคือมีโปรเจกต์จริงๆแล้วเป็นคน
ครับ
alert คือชอบคิดโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่อยๆแต่ทำไม่ทัน <laughs> เพราะมันจะคิดเฮ้ยแบบนี้ดีแบบนี้ดีก็คือจะเก็บไว้
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีโอกาสก็ได้ปล่อยของกันเรื่อยๆครับ
ครับครับก็ไม่ทราบว่าช่วงนี้เนี่ยนอกจากงานของอุ๊บอิ๊บแล้วเนี่ยที่จะทำต่อไปในอนาคตมีอะไรบ้างครับ
ครับก็จะมีอัลบั้มที่สุดหวานของสวิตนุชชุดที่2ฮะ
ครับ
ก็เรานับเป็นชุดที่2เพราะว่า
อัน นี้ไม่นับงานที่ออกกับสนามหลวง
ไม่นับสนุกนึกไม่นับก็เป็นอัลบั้มที่2
ครับ
ก็เป็นอัลบั้มเต็มของคุณแม่เลย
ก็จะมาอยู่ในสไตล์แบบรักยุคไฮเทค
จะน่าจะ คล้ายๆเพราะตอนนี้ปล่อยซิงเกิลเพลง 3G ไปแล้ว
ครับครับ
ก็จะ น่าจะวางอัลบั้มได้ในประมาณปลายเดือนตุลา
ครับ มี featuring อุ๊บอิ๊บป่ะฮะ
อิฟแอบไปร้องให้ด้วยนะคะ 3G อ่ะ
ไม่ยังไม่มี มีไปเป็นลูกคู่ฮะ
3G เนี่ยนะฮะ
เป็นลูกคู่เพลง
ไปร้องด้วย
3G เป็นเพลงรำวงฮะ
ครับ
ก็จะมีลูกคู่จุคู่จุคู่เนี่ยเขาเสียงเขาเลยฮะ
แต่
ครับครับ
ต้องลองไปฟังดูแล้วให้เดาว่าเสียงไหนเสียงอีฟ
ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็นี้อยู่ในขั้นตอน mix เสียงอยู่ครับ
ครับ
ก็เป็นขั้นตอนที่ลำบากนิดหนึ่งต้องใช้ความประณีตนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วหลังจากอัลบั้มนี้ก็จะ ทำเพลง cover เพลงชาตรีครับ <laughs> ที่คนวัยดึกน่าจะรู้จักกันดีครับ
ครับ ชาตรีศรีชน
ชาตรีวงชาตรี <laughs> ครับครับครับ
อ๋อวงชาตรีจากไปลอนดอนแฟนฉันอะไรเงี้ยอ๋อครับ
อะไรประมาณอะไรงั้นนะฮะแต่ก็คงจะไม่เลือกเพลงที่
ครับ
ช้ำๆเท่าไหร่
ครับ
ฮะ
มีหลายเพลง
ครับครับ
ครับนะที่แบบว่าคนไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก
ครับก็จะมีคุณแม่ร้องมีอุ๊บอิ๊บร้องมีผมร้องก็อยู่ในบ้านเป็น
ครับ
ใบชาซองร้องเพลงชาตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เร็วๆนี้น่าจะโอเค
ครับ ครับครับ อุ๊บอิ๊บครับเมื่อกี้สักครู่ก็พูดถึงว่าที่บ้านเนี่ยมีร้านขายเทปมาก่อนใช่ไหมครับมองวงการยังไงบ้างครับแล้วทำไมเราถึงมั่นใจมากกับการที่จะทำอัลบั้มเนี่ยทั้งที่เราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ดาวน์โหลดอะไรมันก็เกลื่อนเมืองนะครับคนซื้อดนตรีน้อยมากเมื่อเทียบกับฟังดนตรีฟรีเนี่ยทำไมเรายังถึงทำอัลบั้มออกมาทำไมถึงหลงมนต์เสน่ห์ปากคำบอกเล่าคำชวนของคุณบันได้อะไรเงี้ย
คืออีว่าสมัยนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะทำส่งผลทั้งดีและไม่ดีอะนะคะส่วนตัวเราที่บ้านขายเทปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าคนเริ่มซื้อซีดีจริงน้อยลงก็จะแบบซื้อเทปผีซีดีเถื่อน
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นดาวน์โหลดฟรีซะมากกว่า
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้ร้านเทปหลายๆร้านต้องปิดตัวไป
ใช่ ฮะ
ส่วนในเรื่องของวงการเพลงเนี่ยที่อิฟมาเลือก
ครับ
ทำกับพี่บันนี่เพราะว่าคือเหมือนเรามีใจให้กันด้วยอะค่ะ
ครับ อืมอืมครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออิฟว่าอิฟมาถูกทางแล้วเพราะว่า กลุ่ม แฟนเพลงของใบชาทุกคนเนี่ยจะซื้อซีดีจริง
ครับ
เพราะว่าจะเป็นกลุ่มคนที่เน้น
ครับ
การบันทึกเสียง
ฟังการบันทึกเสียงที่ดีๆ
ครับ
แล้วก็เลยทำให้
ก็เป็นคนฟังที่มีคุณภาพนิดนึง
มีคุณภาพใช่
ครับ
แล้วก็อายุมากด้วย
แล้วก็ อายุมากขึ้น <laughs> แล้วก็
อายุน้อยที่สุดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ30
30มั้งคะ
25
35 40อะไรเงี้ย
25 30 เงี้ยใช่ใช่ก็คือ
อ๋อครับก็คือจะไม่มีเด็กวัยรุ่นเลย
ใช่แต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่เขาจะ
ก็อาจจะน้อย
ครับ
ละเมียดละไมในการฟังดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็
ครับ
แล้วก็ฟังได้นานฮะ
เลยคิดว่า ฟังได้นาน
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมาถูกทางแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างหนึ่งคือการที่เรามาทำตรงเนี้ยส่วนหนึ่งมันเป็นใจอย่างเดียวเลยอะค่ะ
อืม ครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้เงินได้ทองอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ใจที่เรารัก ใช่ใช่ค่ะมันคือใจที่จะรักที่จะสร้างสรรค์เพลงขึ้นมาแล้วก็หวังแค่ว่าจะมีคน
ใช่ครับ
เห็นคุณค่า
ชอบอืมใช่ค่ะ
นะครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็การได้เจอกับอุ๊บอิ๊บและร่วมงานนี้ฝันที่เป็นจริงของบันวะฮะ
ใช่ครับก็รอมานานแล้วตั้งแต่
ครับ
6 ปีที่แล้ว
ครับ
ก็คุยกันตลอดแย่กันตลอดพอเล่นเล่นแล้วเออเดี๋ยวทำอัลบั้มให้
ครับ ครับ
แล้วก็ยังติดสัญญาอยู่แล้วมีการต่อด้วย
ติด ต่อสัญญาด้วย
ต่อเป็น6 ขีด
ต่อสัญญากับ
เป็น5 ปี
ทางค่ายครับ
เป็นเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็บอกว่า
ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้ว terminate เรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นศิลปินอิสระสบายใจกว่าหรือเปล่าฮะ
ครับ
คือ สบายใจขึ้นมากอะค่ะคือ
อืม
การที่อยู่ค่ายใหญ่กับค่ายเล็กเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเหมือนวันเวลาเนี่ยมันทำให้เราเดินตามเรื่องอะค่ะมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาอยู่ตรงนี้
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ เหมือนเป็นบันไดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับต้องคุยกับคุณบันอีกนิดนึงครับเพราะคุณบันนี่ก็มีความสามารถในการเจียระไนนะครับบุคคลที่มีความสามารถมีศักยภาพในการร้อง
ครับ ครับ
ตั้งแต่คุณแม่สวิตนุชนะครับนั่นเป็นรุ่นใหญ่นะครับนี่เป็นรุ่นเล็กนะครับแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนอยู่ในค่ายใช่ไหมครับที่กำลังทยอยออกมา
มาฮะครับ ครับ ก็มี